ครับ ไม่เว้นวันเสาร์วันอาทิตย์มาได้ครับ ถึง6 โมงเย็นครับ
โอ้ลูกใหญ่ๆอันนี้สุกแล้วใช่ไหมครับ
ครับ สุกแล้วครับชิมได้เลยครับชิม
เด็ดสักลูกหนึ่งเนาะ
ครับครับชิมเลย
หวานกรอบพี่น้อง สวัสดีครับผม พบกับเขียวบ้านนอกออกเที่ยวครับ วันนี้มาแบบวิถีเกษตรพาแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของ อำเภอเสิงสางนะครับ อยู่ทางหาดชมตะวัน ซึ่งอันนี้เป็นเกษตรผสมผสานนะครับพี่น้องแล้วก็จะทำการเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวกำลังดำเนินการ เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักเจ้าของสวนนะครับพี่น้อง ก็บ้านนอกออกเที่ยวเนาะ นี่ กำลังทำการ สร้าง เปิดวันที่ 4 กรกฎาคมนะครับพี่น้องแต่ว่าก็สามารถมาชิมอินทผลัมอะไรได้จะมีอินทผลัมมีทุเรียนเดี๋ยวไปพาไปรู้จักเจ้าของสวนกันครับพี่น้องครับเราไปดูแหล่งท่องเที่ยวไปดู อินทผลัมดูอะไรกันนี่นะครับเจ้าของสวนครับสวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ทองสุขครับ
ทองสุข
ลุงสุขลุงสุขก็ได้ครับ
ลุงสุขนะครับนี่ครับที่นี่ไร่รักตะวัน
ครับ ครับ
มีอะไรมั่งครับลุงครับ
ก็มีอินทผลัมนี่นะครับแล้วก็มีทุเรียน
อินทผลัม โอ้อินทผลัมมีทุเรียน
ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวพาให้คุณลุงพาไปเที่ยว
ครับครับ
ชมสวน
ครับครับ อยู่ได้
นี่นะครับจะเป็นแปลงอินทผลัมของคุณลุงนะครับ นี่ กี่ปีแล้วครับเนี่ย
3 ปีปีที่ 4แล้วครับเนี่ย
3 เข้า 4 ปีแล้วครับพี่น้องอุ้ยลูกดกมากเลยพี่น้องเลย
ครับ
นี่
ก็ตัดไปเรื่อยได้ตัดออกไปเรื่อยๆเพราะแขกมาทุกวันครับ
ตัดไปเรื่อย โอ้แขกมาทุกวันนะครับ
มาทุกวันมา ไม่เว้นระยะหรอกครับ
นี่
นี่นะครับ
รสชาติเป็นไงครับ
หวานกรอบครับหวานกรอบ
อร่อยหวานกรอบขายส่งยังไงครับเนี่ย
กิโลละ500ครับ
กิโลละ500
ครับที่หาดชมตะวันนี่กิโลละ 500
หาดชมตะวันคือถ้าพี่น้องจะมาเที่ยวนะครับหรือว่าตั้งใจมานะ
มีป้ายอยู่ครับมีป้ายอินทผลัมอยู่ครับ
ครับผม มีป้ายอินทผลัมนะครับ
ครับ
นี่มาดูผ
ครับชิมเลยครับ
ลงานโอ้ลูกใหญ่ๆอันนี้สุกแล้วใช่ไหมครับ
ครับ สุกแล้วครับชิมได้เลยครับชิม
เด็ดสักลูกหนึ่งเนาะ
ครับครับชิมเลยชิมเลยครับ
<laughs>
หลายลูกกว่านั้นก็ได้
เนี่ยเจ้าของสวนใจดีครับผม
ครับครับ
น่ะคนไหนแปลงใหญ่นะครับพี่น้องไม่ผิดหวังครับเข้ามาเป็นการท่องเที่ยว
มาได้เลยนะครับมาได้ทุกเวลามาเลย
เป็นท่องเที่ยวแบบเกษตรผสมผสานนี่อินทผลัม
ครับเนี่ย
ก็เยอะโดกมากนะพี่น้อง
ครับ
ห่อ นี่ปลูกมา 3-4 ปีก็ให้ผลผลิตแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โหต้นใหญ่นะพี่น้อง
3 ปีให้ผลผลิต
3 ปีให้ผลผลิต
ครับ
นี่ปีนี้ได้ส่งรุ่นแรกหรือว่า ส่งหลายรุ่นแล้วครับเนี่ย
เพิ่งส่งครับเพราะว่าให้แขกมาซื้อที่สวนเลยครับเดี๋ยวระวังใบหน่อยนะมันแหลมนะ
อ๋อ อ๋อ ให้แขกมาซื้อที่สวน
ครับ
ส่วนมากก็จะมาแบบเที่ยวแล้วก็ซื้อด้วย
เที่ยวซื้อไปด้วยครับ
นี่ไปดูเดินดูทั่วๆสวน
ครับครับ
หวานกรอบพี่น้อง ผมกินถูกไหมครับเนี่ย
หวานครับ
หวานกรอบครับนี่ทำการห่ออย่างดีครับ
ทำการห่อไม่มีสารพิษนะครับไม่มีสารพิษกินได้เลย กินได้คาต้นคาอะไรเลย
คุณลุงบอกว่าทำการห่ออย่างดีไม่มีสารพิษกินได้เลยครับ
กินได้เลยกินได้คาต้นนะครับ
เพราะได้ไม่ได้ผมก็เด็ดจากลูกมากินเลยเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ กำลังจะสุกครับ
<laughs> เนี่ย เด็ดปุ๊บกินปั๊บนี่
กินได้เลยครับไม่ต้องกลัวครับ
คุณลุงทำการแก้ให้ดู นี่เริ่มสุกแล้วครับนี่พี่น้อง
เริ่มสุกแล้วครับ
ลูก เบลอเบล่าเลย
ลูกเหลืองๆครับลูกเหลืองๆมันถึงจะหวาน
เนื้อที่ประมาณกี่ไร่ครับปลูกทั้งหมดเนี่ย
15 ไร่ครับ
15 ไร่
ครับ
15 ไร่อินทผลัม มีทุเรียนด้วยนี่ครับ
มีทุเรียนด้วยครับฝั่งนู้น
เนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับ โอ้โหตลอดแนวเลย ผมก็กรอบ เอาครับพี่น้อง กรอบหวานอร่อยจริงๆครับเนี่ย คุณลุงก็ใจดีนะครับ ชิมฟรี
ชิมฟรีเลยครับ
แต่ซื้อได้เลย
ซื้อได้เลยครับมาได้ทุกเวลาครับ
มาได้ทุกเวลา
ขอเวลากลางคืนไม่ต้องมานะครับ
<laughs> มีมุกลุงมีมุกบอกมาได้ทุกเวลาแต่กลางคืนจะมา <laughs> ระวังจะโดนสอย <laughs> เนี่ย โอ้ยแต่ละอันละพี่น้องเนี่ย
เพิ่งกำลังจะสุกครับ
เห็นไหมเห็นไหม
สุกแดงได้เลยครับตัดได้เป็นทลายเลยครับ อันนี้จะตัดได้เป็นทลายครับเนี่ย มาได้เลยครับมาไม่ผิดหวังนะครับได้เลยครับเนี่ย
นี่
มาได้เลยสุกแล้วเหลืองเลยครับ เนี่ย กินได้เลยครับ อินทผลัมที่หาดชมตะวันเรานี่ครับหวานกรอบนะครับ มาทุกวันมาได้ทุกวันครับ ไม่เว้นวันเสาร์วันอาทิตย์มาได้ครับ ถึง6 โมงเย็นครับเปิดตั้งแต่1 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น ครับ
กับ ชื่อไร่
ชื่อไร่รักตะวันครับ
โอเคครับผม
ครับ
จะได้ตอกย้ำพี่น้องนะครับ
ครับเพราะว่ามีป้ายบอกแล้วว่าป้าย
มา
มาตรงนี้เลยครับพอเห็นป้ายก็มาตามลูกศรเลยครับประมาณ300 เมตร
ปักหมุดได้ไหมครับปักหมุดไร่ มีเช็คอินด้วยไหมครับ
มีครับมีที่โน่นมี
นี่ มีจุดเช็คอินนะครับ
ครับ
จุดเช็คอินตามชื่อไร่ที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ search หาใน Google หรือ YouTube นะครับพี่น้อง
ครับ
แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้
ไร่รักตะวันครับไร่รักตะวัน
search ใน Google ว่าไร่รักตะวัน
ครับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็
มีของฝาก
มีของฝากของกิน
อินทผลัมด้วย
อินทผลัมเดี๋ยวเราไปดู ส่วนของทุเรียนกันพี่น้อง
ครับ
นะตลอดแนวเลยนะครับ ผมก็อร่อยกับการกิน
อร่อยครับกัดยาวอย่างเงี้ยนะ ยาวเหมือนกัน
<laughs> หวานครับพี่น้องหวาน
หวานครับ
<laughs> เขียวพาเที่ยวบ้านนอกออกเที่ยวนะครับ ช่อง YouTube สำหรับสายเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวหาดชมตะวันเที่ยว สวนธรรมชาติแบบนี้นะพี่น้องนะนี่เป็น ไร่อินทผลัมแล้วก็เราจะไปดูทุเรียนกันพี่น้อง อันนี้โซนของอินทผลัม
เนี่ยท่อใหญ่ดี
คือผมไม่มีมือกล้องไงพี่น้องมันจะถ่ายลำบาก
เนี่ยท่อใหญ่ดีครับ
เนี่ย โอ้ช่อใหญ่ๆเลยพี่น้องเลย
7 กิโลครับท่อหนึ่ง7 กิโล7 ถึง 8 กิโลครับ
เป็นตาสะออนเนาะ
เหลืองอลามนะครับ อันนี้เหลืองอลามเลยครับเนี่ย
เห็นไหมพี่น้อง นี่ เด็ดอีกสักลูก
เอาเลยครับเอาเลยกินเลยครับ
<laughs> มาถึงสวนชิมฟรีนะ
<laughs>
แต่ถ้าซื้อขายครับ มีทั้งขายแบบ ในสวนแล้วก็ไปส่ง
ครับ
กำลังดวกเลยพี่น้องเนอะ สะออนนะครับ
ท่อละ7 ถึง 8 กิโล
ช่อละ7 ถึง 8 กิโลคนไหนสนใจคนไหนชอบ
ครับ มาเลยครับมาเลยครับเดินทางมาเลยครับ
อินทผลัมครับ มาแล้วไม่ผิดหวังครับ
หาดชมตะวันไม่ผิดหวังครับได้ทุกไปทุกคนครับ
ปลอดสารเนี่ยปลอดไม่ปลอดก็นั่งกินกันอยู่เนี่ยฮะ
ปลอดสารพิษไม่มีการฉีดยานะครับเพราะคุมไว้อย่างดี
<laughs> คุมไว้ห่อใช่ของอย่างดีห่อเลยนะพี่น้องเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ถูกๆนะพี่น้องเนี่ย ไอกระดาษห่อเนี่ย
<laughs> กระดาษห่ออินทผลัมโดยตรงครับฆ่าเชื้อมาอย่างเรียบร้อยแล้ว ฆ่าเชื้อมาอย่างดี
สะออน ถือเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวของ อำเภอเสิงสางนะครับ
หาดชมตะวัน
มากันหาดชมตะวัน
ครับ
อะไรละไร
รักตะวัน
อวดติ
ได้รักตะวัน
ดพันอยู่กับการกินนะพี่น้อง <laughs>
<laughs> ครับ
ไปดูทุเรียนครับ
ไปดูทุเรียนครับ
เที่ยวบ้านๆนะครับพี่น้องบ้านนอกออกเที่ยวเขียวโคราช อันนี้ก็ อยู่อำเภอเสิงสางนะครับ ทางไปหาดชมตะวันจำพี่น้อง
มาทางนี้ใบมันได้2 ปี 3 ปีแล้ว
ลุงจะพาไปดูทุเรียน เดี๋ยวนี้อีสานบ้านเรานี่มีทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อ นี่ไรทุเรียน
ครับทุเรียนครับ
นี่ทุเรียนอายุกี่ปีครับ
ร่วม3 ปีแล้วครับ
ทุเรียนก็3 ปี
ครับ
แต่
เหลืออีก2 ปีก็จะติดลูก
โอ้อีก2 ปี
2 ปีติดลูกครับ
อีก2 ปีพี่น้องมากินทุเรียนที่อำเภอเสิงสางได้นะครับ
และพร้อมกับอินทผลัมก็จะออกพร้อมๆกัน ทั้งอินทผลัมทุเรียน เหลืออีก2 ปีนะ2 ปีทุเรียนก็จะออกพร้อมกัน
โอ้เป็นพันธุ์อะไรครับเนี่ย
หมอนทองครับ
เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับพี่น้องครับเนี่ย
ครับครับ ทุเรียนหมอนทอง
ลำต้นก็ประมาณโคนขาผมละ
<coughs> ใกล้แล้ว
ก็จะได้เก็บผลผลิตแล้วครับอีก2 ปี
2 ปีครับคาดว่าจะออก
ก็ เนื้อที่ 15 ไร่
พื้นที่15 ไร่
แต่ตอนนี้ช่วงนี้มาก็จะเป็นผลผลิตก็จะได้เป็น
อินทผลัม
อินทผลัมก่อนนะครับพี่น้อง
อินทผลัมก่อน
ช่วงนี้กำลังซุกเลยนะครับเดือนนี้ที่ผมมาถ่ายนะครับ1 กรกฎาคม 63ที่สวนแห่งนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งจะมีเก็บไปได้อีกตลอดปีไหมครับ
ไม่ครับมัน ก็ยังไม่ตลอดครับก็รอรู้แต่ลูกค้าก่อนว่ามามากมาน้อยแค่ไหน จะหมดไวหมดช้าแค่ไหน ครับ แต่ต้องรีบๆมาหน่อยนะครับ ถ้า <laughs> จะมาก็เดี๋ยวมันจะหมดก่อน <laughs> หลายทางด้วยครับ
ครับผม
นายอำเภอก็มานะครับมาเมื่อกี้ก็สารวัตรภาค โคราชก็มา เอาไปเป็น10 กิโลเลย
ใช่ครับอร่อยครับกรอบ
อร่อย
เป็น ท่องเที่ยวด้วยกินด้วยเกษตรด้วย
ครับ
คนไหนสนใจการปลูกการดูแลก็แนะนำไหมครับ
ครับ
แนะนำด้วยไปครับ อันนี้ครับเกษตรอีสานบ้านเรานะครับแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ กับไร่ แห่งนี้ครับคุณลุงใจดีคุณป้าใจดีตอนนี้ยังเป็น
ยังไม่พร้อมครับ ยังทำอะไรไม่พร้อม
กำลังทำ
ครับยังกำลังก่อสร้างอยู่กำลังเตรียมตัวอยู่ครับ
กำลังเตรียมตัวเนี่ย
ครับล้อมลวดหนามแล้วก็ก่อกำแพงนะครับกำลัง เตรียมการอยู่ครับ กำลังเตรียมการอยู่ยังไม่เรียบร้อย
กำลังเตรียมการ แต่ตอนนี้คนไหนมาก็
ได้เลยครับ
ได้เลยนะครับมา
ครับไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังก็อินทผลัมนะครับพี่น้อง
อินทผลัมมาได้เลยครับไม่ผิดหวัง
เพราะว่า ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วยเลย
ครับ
มาหาซื้อผลไม้ไปกินอินทผลัมกรอบๆสายพันธุ์อร่อยกรอบมากผมบอกเลยเคี้ยวดังกรอบ
ครับ
คือ บ้านพัก
บ้านพักครับ
ส่วนตัวนะครับ
ครับ
มีโครงการจะเป็นร้านอาหารด้วยไหมครับเนี่ย
ก็ต่อไปมันก็ น่าจะขายกาแฟแล้วครับต่อไปกำลังขยายพื้นที่อยู่ยังไม่เสร็จนะครับ
ใช่ใช่ เพ ราะว่าถ้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็ต้อง
มีร้านกาแฟ
มีร้านอาหารร้านกาแฟ
ครับ
ใช่ใช่เพราะว่าต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
มันต้องขยายพื้นที่ไปอีกมัน กำลังครับยังก่อสร้างยังไม่เสร็จยังไม่เรียบร้อย
อ๋อ กำลังก่อสร้างนะครับพี่น้อง
สร้างอยู่กำลังก่อสร้างก่อสร้างก็ก่อสร้างอยู่
เพราะว่า เพิ่งทำมา 3-4 ปีเพราะว่าอินทผลัมก็เพิ่งเริ่มให้ผลผลิต
ครับเพิ่งให้ผลผลิตปีที่2ครับ
ในส่วนของโซนนู่นนะครับ ครับเนี่ยให้ผลผลิตปีที่ 2
เพิ่งปีที่ 2 ครับ
ไปถึงนู้นนะครับพี่น้อง
ไปถึงยันกำแพง
นู่น ถึงยันกำแพงจะมีเขตรั้วให้เห็นครับ
ครับมีกำแพงให้เห็นครับล้อมหมดเนื้อที่
อันนู้นจะเป็นสวนยาง นี่เนื้อที่15 ไร่
ครับ
นี่คุณลุงผู้ใจดี เช็คอินมาได้เลยนะครับพี่น้องคุณลุงคุณป้าท่านใจดีมากเลยนะครับ นี่ search หาใน Google หรือ YouTube เจอเพราะว่ามีหลายช่องละมาถ่ายทำอันนี้ของผมบ้านนอกออกเที่ยวก็ได้มาขออนุญาตถ่าย
ออกทางโทรทัศน์ทางหนังสือพิมพ์ไปหมดแล้วครับ
ออกทางโทรทัศน์ก็ออก
ทางหนังสือพิมพ์
ทางหนังสือพิมพ์ก็เคยออกนะครับพี่น้อง
ก็เฟซ
มี Facebook ด้วยนะครับ นี่
เขาก็ถ่ายเฟซลงเฟซไปหมดแล้วล่ะ
ครับผม คนไหนสนใจนะครับมาไม่ผิดหวัง นี่ครับผม นี่ที่บอกว่าเตรียมจะเปิดเป็น ร้านกาแฟร้านอะไรนะครับอนาคตต่อไปคุณลุงคุณป้าแล้วก็ ลูกสาวมั้งครับ นี่นะครับพี่น้องบรรยากาศ ซึ่งจะเตรียมการทำร้านอาหารต่อไปต้อนรับพี่น้องที่จะเข้ามาเที่ยว ที่เข้ามาชมสวนซึ่งก็เปิดแล้วนะครับเปิดแล้วแต่ว่าอย่ามากลางคืนนะ เป็นไงครับพี่น้องกับบรรยากาศบ้านนอกออกเที่ยวกันนะครับไร่ ที่นี่ไร่รักตะวัน อินทผลัมเอ็นทุเรียน ตามที่เห็นต้นคลิปเลยนะครับพี่น้องมาแล้วไม่ผิดหวังเลยครับตอนนี้ผลผลิตกำลังออกกรอบหวานนะครับซึ่งคุณลุงตามที่เห็นต้นคลิป เป็นคนใจดีมากแล้วก็เดินชิมในสวนได้ แล้วก็ขายไม่ว่าจะเป็นขายส่งซื้อจะเอากิโลก็ได้นะครับพี่น้อง ฝากมา แวะเวียนเยี่ยมชมกันได้ ตามทางที่บอกนะครับ ที่จะมาหาดชมตะวันเสิงสาง แล้วเราก็จะเลี้ยวตามทางมีป้ายบอกทางมานะครับ เช็คอินใน Google หรือ YouTube ได้ Facebook ได้นะครับพี่น้องนี่ปักหมุดตามนี้เลยครับที่นี่ไร่รักษ์ตะวัน คลิปนี้ บ้านนอกออกเที่ยวบายเขียวโคราชขอตัวพี่น้องไปประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับที่สวนแห่งนี้ เจ้าของสวนใจดี มาเมื่อไหร่รับรองได้ครับไม่ผิดหวังขอบคุณมากครับที่มาติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องแห่งนี้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ